อี๋โอ้โหสุดยอดอะปะอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะคที่คือระบบการทำงานของทั้งทั้งถับทั้ง่อด้ำดีทั้งตับอ่อนทั้งปอดทั้งระบบการไหลเวียนของเลือดลมคราบปรากดระย้อนนี่แหละถ้ากฏอย่างนี้ออกมาเนี่ยยุบลงเยอะเลย คิดว่ากดพันธุ์มันแตกไงผมกดมันแตกตัวอารมณ์ลุยเลยอะเจอเล่นตีนให้ได้เล่นตีนอยู่มุมนี้เลยเห็นไหมแทงจนถึงเล่นตีนเลยอะไม่ต้องกลัวเห็นแทงอย่ากลัวโอเคกวดเจ็บมีที่ขวดยอมเลยงานนี้ต้องยอมเลย เครือกระดูเยอะมากเป็นนิ้วนิ้วไม่งั้นผมไม่อ้วนค่ะดนี้เครื่องแต่ตัวนี้ลงไม่ได้จะจำที่ลงให้ได้อยู่ที่มุมนี้นักสั่งเขาเลยนะให้พงศนี้แข็งแรงให้การเลิศเทนี่แข็งแรงอ่ะแปดปีตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่เก้าสิบเอ็ด i